สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่สิบนะครับวันที่สิบก็จะนำแนวทางครับ ของลาวสามัคคีนะครับให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคอยากจะเสี่ยงดวงอยากจะเอาไปเป็นแนวทาง อยากจะไปประกอบการตัดสินใจนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดแนวทาง สำหรับทางแอดก็วางไว้ให้หลายๆแนวทางให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งได้ตามนะครับสำหรับแนวทางมักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถเลือกเบิ่งได้นะครับแนวทาง เอาก่อนจะไปติดตามของวันที่สิบ วันที่สิบนะครับลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีครับมาเบิ่งเขาที่เก่าก่อนนะครับที่เก่า วันที่เก้าเนี่ยให้เด่นให้เด่นหากับศูนย์นะครับออก หนึ่งแปดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดสี่เนี่ยโอ้โหพลาดนะครับมีแต่หาสี่นะครับออกแปดสี่แปดบ่มีนะครับในวินบ่มีแปดนะครับพลาดนะครับมีแต่หนึ่งกับสี่นี่ แปดไปอยู่หลัก สิบนะครับเลยพลาดแต่แปดอยู่หลักร้อยจะโอเคอยู่ ยังพอดีเล่มอยู่พอดีวินอยู่ แต่นี่พลาดนะครับสำหรับล่างหนึ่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 งกับพลาดนะครับบ่มีคำนวณบ่มีเบิ่ลนะครับนี่ คำนวณบ่มีเบิ่ลสำหรับเบิ่ลหนึ่งหนึ่งนะครับนี่โอ้โหสายหลูสายวิ่งเขาก็พลาดเลยนะครับสำหรับ ลาวสามัคคีของวันที่ เก้านะครับเอามาตามต่อวันที่สิบนะครับลาวสามวันที่สิบนี่ วันที่สิบนี่ให้เด่น ให้เด่นเก้ากับเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ด คู่เอกก็จะเป็น เก้าเจ็ด จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม วิน เก้า เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง สามนี่นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีของวันที่สิบนะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งติดตามครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับเบิ่งก่อนนะครับตัวเลขมักจังค่อยตามถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับแนวทาง สำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วก็อย่าก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ